นั่นเลย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวหมอนนะคะ โอ้ยหนักมากๆเลยดูดินะคะ มีทั้งหมด4อันนะคะมีหลายแบบเลยแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ ก็แบบนี้ ก็แบบนี้แล้วก็แบบนี้อ่ะทุกคนดูนะคะข้างหลังหนูคืออะไร นี่นะคะก็จะเป็นพวกหมอนเยอะๆแยะเลยนะคะพวกนี้ เป็นพวกคิตตี้ หรือว่าพวกแบบ คิตตี้แล้วก็หมากกะลอง ต่อไปนะคะเป็นพวก หมีน้อยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครอยากได้ก็ไปหาซื้อ อันนี้นะคะเป็นลายเหมือนที่แบบยังไม่แกะเลย แต่สีแตกต่างกัน นี่นะคะ นี่ค่ะ3อันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวก สี นี่ค่ะหมอนลาย เป็นหมอนแบบเหมือน ลายอะไรนะคะเดี๋ยว ให้คุณตามมารีวิวแก้วก่อน นะคะ รีวิวแก้วหน่อย นี่ค่ะแก้วค่ะ เป็นแก้วแบบที่ นะขยับมาค่ะขยับมา โอเคค่ะนี่นะคะเป็นแก้ว ที่เราไม่เคยเห็น แต่จะเป็นแก้วลายแบบนี้นะคะ ทำไมมันเอาออกไม่ได้ล่ะคะ นี่ค่ะ เป็นลายแบบนี้
สวยไหมสวยไหม
หรือว่าเป็นลายดอกซากุระก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ เอาไว้ตรงนี้ได้ไหมคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมอนสีน้ำตาล เหมือนว่าแบบเป็นดอก ไม่ใส่ได้ไหมคะ
ได้ ไม่ใส่ก็ได้
2 นาทีเลยนะคะเนี่ย โอเควันนี้นะคะ ก็ใช้ได้ผลค่ะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลเนาะ เป็นสีน้ำตาลดูเป็นหอคอยเลย เดี๋ยวนะ ใส่กล้องผมใหม่ก่อน อย่าหัวเราะนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหมอน ลายน้ำเงินแล้วก็ลายไข่แล้วก็ลายฟ้านะคะ อันนี้จะเป็นลายคิตตี้อีกแบบหนึ่ง ถ้าจะไม่ปิดนะคะ ลายคิตตี้เหมือนกันแต่หน้าตรงนี้มันใหญ่เกินค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ ต่อไปนะคะจะเป็นลายคิตตี้เหมือนเดิมแต่เป็นสีส้มนะคะสีส้ม สีส้มนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นลาย ดอกจองนะคะ ดอกจองบัว ต่อไปนะคะจะเป็นหอคอยเหมือนเดิมแต่มันอยู่ ข้างบนนะคะ มันไม่ได้อยู่ข้างล่าง ต่อไปนะคะจะเป็นดอก จะเป็นดอกลายโดเรมอนนะคะโดเรมอนโดเรมอนกุ้งกลิ้ง ต่อไปนะคะจะเป็น ลายอะไรเนี่ย ลายอะไรไม่รู้นะคะ มันอยู่ข้างล่าง ทุกคนช่วยเดาหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นลายสวยมากๆเลยค่ะ มีแต่พุ่มไม้ ดอกบัว ดอกกุหลาบ ดอกซากุระไปหมดเลยนะคะ แล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นดอกนี้ แต่ไม่ค่อยสวยนะคะ อันนี้สวยกว่า ทุกคนว่าไหนสวยนะคะ บอกมาเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสีฟ้า ถ้าทุกคนชอบสีฟ้าก็ โอเคค่ะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลสลับไข่นะคะ เป็นสีน้ำตาลสลับไข่ที่แบบสวยๆมาช่วยเอาออกได้ไหมคะ
สวยไหม โอ้ยแมงแมลงแมลง
แมลงมุมมันเข้าไปค่ะ นี่นะคะ มันจะเป็นสีแดงตรงนี้เหมือนกับว่าหนูกำลังกินไอศครีมอยู่ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นลาย ช้างดูดาวนะคะ หรือว่าเป็น ช้างลายหัวใจก็ได้ค่ะ ก็จบสำหรับแค่นี้นะคะ อย่าไปดูเยอะนะคะ อย่าลืมดูโฆษณาด้วย